นี้ก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ ในแต่ละเจ้าของการทำธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะร้านอาหารเขาก็ได้มีการเตรียมแคมเปญต่างๆ มากมาย เพื่อที่จะมาตอบสนองในช่วงของเทศกาลให้กับผู้บริโภคนะคะ อย่างบาร์บีคอนเองล่าสุดนะคะ ก็ได้มีการเตรียมโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะบาร์บีคิวพลาซ่าหรือที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักกันในตัวของบาร์บีคอนนะคะก็ได้มีการเตรียมชุดอาหารชุดใหม่ค่ะ ชื่อบาร์บีคอน Gift Set นะคะ ซึ่งเข้ากับเทศกาลแห่งการให้ส่งท้ายปลายปีเพื่อเป็นของขวัญให้กับคนไทยนะคะ โดยมีตัวนี้ค่ะคามาจังนะคะ เป็น character การ์ตูนตัวใหม่ที่จะมาคู่กับบาร์บีคอนนะคะ
อื้อฮือ
คามาจังเนี่ยคล้ายๆกับลูกชิ้นนะคะถ้าหลาย
<laughs> ครับ
ๆ ท่านเคยไปทานที่ร้านบาร์บีคอนนะคะก็จะเห็นว่าเป็น character ที่มีความสนุกนะคะมีความสุขให้ความอร่อย
อื ม
แล้วก็ให้ความคุ้มค่า
ครับ
สำหรับชุดบาร์บีคอน Gift Set นะคะก็เป็นชุดที่นำมาในช่วงเทศกาลแห่งการให้ในราคาเพียงแค่ 599 บาท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นสำคัญที่ทางร้านบาร์บีคิวพลาซ่ามอบให้กับคุณผู้ชมรวมถึงใครที่ต้องการจะมาทานอาหารด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม โดยชุด gift set นี้เป็นอาหารที่คุ้มค่ามากๆเพราะเขาบอกว่าให้ชุดอาหารเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ใครที่ชอบทานบาร์บีคอนก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันในช่วงนี้นะคะจนถึง
แหม
31 มกราคมนี้ค่ะ
เจ้าคามาโบโกะที่ชื่อคามาจังน่ารักแบบนี้นี่เห็นทีจะไม่รู้จะทานลงหรือเปล่านะพอเห็นมาโอ้ยยิ้มน่าสงสารจังเลยงับ
ค่ะ
หมดเลย
<laughs> หมดเลยกินหมดเลย
<laughs> ครับทิ้งท้ายเบรกนี้ครับด้วยโปรโมชั่นดีๆครับจากทางกสิกรไทยนะครับ
ค่ะ